ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องกล่อง อี เอฟ ไอ อี แปดห้า นะครับ หรือกล่องเพิ่มน้ำมัน หรือกล่องยกหัวฉีดนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็น Plug and Play นะครับ ตอนนี้เราจะมีเรื่องของเอ่อ Honda นะครับ แล้วก็ Yamaha นะครับ คราวนี้เราจะมาดูวิธีการติดตั้งสำหรับรถเอ่อ Honda นะครับสำหรับรถรุ่น พี ซี เอ็กซ์ นะครับ เรามาดูการติดตั้งกันเลยดีกว่าครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวปลั๊กหัวฉีดนั่นเองนะครับ ดูใกล้ๆแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เรานะครับดึงปลั๊กตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับ ดึงปลั๊กเสร็จแล้วเราก็จะมีนี่นะครับ ปลั๊ก and play นะครับ ปลั๊ก and play ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะดึงเข้าดึงออกได้นะครับ ก็จะอธิบายกันง่ายๆก่อนนะครับ หัวปลั๊กตัวนี้นะครับ เสียบเข้ากับกล่อง นะครับ เสียบเข้ากับกล่องเดิมเลยนะครับ เรามาดูการติดตั้งเลยละกันนะครับ เมื่อเราดึงปลั๊กออกแล้วนะครับ ปลั๊กเอ่อจะมีตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย นะครับ ปลั๊กเราก็เสียบเข้านะครับ อย่างนี้ นะครับ ส่วนอีกปลั๊กหนึ่งนะครับ ก็คือ ที่เหลือนะครับ ก็คือ ปลั๊ก นะฮะ เสียบเข้าหากัน นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีเส้นหนึ่งก็คือเส้น สีเขียว ซึ่งแน่นอนครับ ลงดินไปเลยนะครับ อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ล็อกให้แน่น นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ปลั๊กตัวนี้นะครับ ตัวผู้ตัวเมียที่ห้อยออกมา ตัวนี้ก็คือกลับสู่ standard นะครับ คราวนี้เราก็เสียบก่อน อย่างนี้นะครับ เสียบคาไว้ แล้วคราวนี้เราก็มาดูเรื่องของการสตาร์ทรถกันก่อนนะครับ ว่า ทำงานหรือเปล่านะครับ อ่า แสดงว่าติดก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ คราวนี้เราดึงออกนะครับ แล้วก็เสียบกล่อง อี แปดห้า หรือกล่องยกหัวฉีด หรือกล่องเพิ่มน้ำมันเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปก็เป็นรูปอย่างนี้เลย นะครับ คราวนี้เราก็มาดูเรื่องของ นะครับ เอ่อ เปิดไฟดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟดูให้นะครับ ไฟ power จะทำงาน นะครับ คราวนี้ เราก็จะทำการสตาร์ทรถนะครับ อ่า เอาใหม่นะฮะ อ่า ไฟ power จะทำงานแล้ว แล้วก็ สัญญาณหัวฉีดก็จะทำงาน คราวนี้เราก็จะมีการปรับ ที่รูนี้นะครับ เราสามารถปรับ ลบไปหามากตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ คราวนี้เราก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วครับสำหรับกล่องยกหัวฉีดนะครับ กล่อง อี แปดห้า หรือกล่องเพิ่มน้ำมันนั่นเองนะครับ ในกรณีกล่องเสีย นะครับ ในกรณีกล่องเสียหรือเออเราไม่เราไม่อยากจะใช้กล่องละ เราก็ดึงออกนะครับ ดึงออกไปเลยนะครับ เราก็เสียบ เข้าหากันอย่างนี้ นะครับ แล้วก็สายก็ห้อยเก็บไว้ตามปกตินะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานได้ตามตามปกติ นะ แค่นี้เองนะครับสำหรับเอ่อ plug and play หรือปลั๊ก เอ่อ ปลั๊ก plug and play หรือปลั๊กตรงรุ่นนั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆสำหรับท่านที่เอ่อนำไปติดตั้งเองโดยที่เราไม่ต้องตัดต่อเรื่องของสายไฟใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ นะฮะ คราวนี้เราก็จะดึงออกเราก็ดึงออกไปเลยนะครับ ตอนนี้เราสามารถดึงออกได้นะครับ แกะออกเลยนะครับ แล้วก็แกะออกนะครับ เสียบเข้าตามเดิมนะครับ แล้วก็ เอาสายกาวออกนะครับ มันก็ไม่มีอะไรที่ ยุ่งยากนะครับสำหรับ กล่องเพิ่มน้ำมันนะครับ หรือกล่อง อี แปดห้า นะครับ เราก็เสียบเข้าไปตามเดิม ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมปกติไม่มีอะไรมากมายนะครับ แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ สายปลั๊กเราก็ดึงออก อันนี้ก็คือกลับสู่โหมด standard ของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ กลับสู่โหมด standard ของเขาแล้ว แค่นี้เองนะครับสำหรับกล่อง ยกหัวฉีดนะครับ หรือกล่อง อี แปดห้า หรือกล่องเพิ่มน้ำมันนะครับ เราก็ สามารถติดตั้งเองง่ายๆด้วยตัวของท่านเองนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อนไว้มีคลิปอะไรใหม่ๆ ก็เดี๋ยวจะนำมาเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ